โอ้โหไปเก็บข้างล่างเลย
มาขึ้นมังคุดกันครับ นี่เจ้าของสวนครับ
มา เก็บมังคุดครับ นี่เจ้าของสวนครับนี่ มังคุดมังคุดครับผม
สดๆจาก
จากต้น ส่งสุดจากต้นเลยครับ
สดๆจากต้นครับ อันนี้รีวิวกันครับ
เนี่ยของนี่
ก่อนขึ้นครับ
นี่ของจริงครับครับนี่ของจริงครับ
ชัดเจน นี่คือผู้ช่วยครับ
ผู้ช่วยผู้ช่วยขึ้นแล้ว
ผู้ช่วยกางเกงขาดแล้วครับที่ต้นครับ
อยู่ต้น โอเค
ถ่ายถ่ายให้ดูนี่นี่
อันนี้เตรียมเก็บครับ
ต้องเอาต้นเยอะๆเนี่ยเนี่ยเนี่ยตอนนี้ให้เขาดูอ่ะนี่ดอกกองนี่
ยังไม่สุก นี่คือลองกองครับ
โอ้ ให้เขาดูว่าเออจริงเว้ยมันมีส่วนจริงเว้ย ไม่ใช่เล่นๆเว้ย
นี่ยังไม่สุกนะครับ
เดี๋ยวพวกนี้ว่าโม้ ว่ามึงไอ้บัว
ให้ดูช่อเน้นๆสักช่อครับ
อ๋อเลย
นี่
นี่ได้เลย
ใกล้แล้วครับประมาณสัปดาห์สองสัปดาห์ก็เก็บได้แล้วครับ ผลดกทุกต้นครับ มาดูต้นนี้กันต่อ ลองกองครับ สัปดาห์สองสัปดาห์ก็เก็บได้แล้วครับ
ตายตายเยอะๆหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวทายเอ่อเอ่อสตอยสตอก็มีครับผม
สดๆจากต้นครับ
แล้วบอก ฟังก็ไหม อ๋อ
มาดูอีกต้นครับ บริเวณ หลายต้นครับ ปลูกระหว่างสวนยาง ระหว่างต้นยาง ร่องยางครับ ดูต้นเล็กๆนั่นนะครับ แต่ออกลูกไม่เล็กเลยนะครับ ไปดูใกล้ๆกันครับ ช่อเน้นๆครับ คร่าวๆครับ ต้นมังคุด เดี๋ยวต้องไปช่วยสอยก่อนครับ เดี๋ยวเขาว่าอู้งานครับ
เป็นไง ของจริงไหมล่ะ นี่สวนเราครับ อันนี้ของจริงครับผม
ถ้าสนใจติดต่อได้ที่เบเซครับ เบเซ
อ่า ปลาปกครองสองบาทยาบะเนี่ย
ครับผม ฝากเบอร์โทรไว้หน่อยครับ เผื่อสนใจสตอครับ
อ๋อ ศูนย์แปดหนึ่งสองเจ็ดหกแปดห้าหนึ่งเจ็ด
โอเคครับ
ติดต่อได้เลยครับตังสตอตังลอกอง
โอเค สตอลองกองมังคุดนะครับ
อ่า มังคุดโอเคมีเงาะก็มีครับ
โอเคครับ
อ่าเงาะก็มี
สนใจก็
ติดต่อได้เลย
ติดต่อมาทางเบอร์โทรได้ครับ
ครับผม
โอเค นี่ผมถ่ายให้ดูคร่าวๆครับ
ตอนนี้ผู้ช่วยกำลังขึ้นอยู่ครับ
โอเค สำหรับคลิปนี้ หากใครชอบก็ฝากกดไลค์ครับ กด ซับสไครบ์ เพื่อดูคลิปต่อไปครับ ผมจะนำเสนอเรื่องราวอะไร สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ